โดยเฉพาะทางด้านของเกษตรกรชาวนาที่จังหวัดส,สุพรรณบุรีค่ะวันนี้ก็ออกมาชุมนุมขับไล่ม็อบประชาธิปัตย์นะคะเนื่องจากมองว่าเป็นต้นเหตุหลักในการขัดขวางธนาคารไม่ให้ปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะนำมาจ่ายชาวนาเพราะว่าหวังเพียงผลในการในทางการเมืองเท่านั้น ที่นาพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชาวนาไทยสาะระกลางจังหวัดสุพรรณบุรีกลุ่มเกษตรกร,ช,กรชาวนาจากจังหวัดสุพรรณบุรีหลายร้อยคนได้ไปเปิดเวทีปราศัยขับไล่นายสุเทพเทือกสุบัณแกนนำโกปปสที่เป็นต้นเหตุทำให้ธนาคารไม่ยอมปล่อยเงินกู้ให้กับรัฐบาลเพื่อนำเงินมาจ่ายกับเกษตรกร,ช,กรชาวนาตามโครงการรับจำนำข้าวส่งผลให้เกษตรกร,ช,กรชาวนาได้รับความเดือดร้อนกันไปทั่วทั้งประเทศ ท้งนี้ได้เรียกร้องไปยังม็อบประชาธิปัตย์ว่าไม่ควรนําปัญหาของกเกษตรกรไปยึดโยงกับเรื่องของการเมืองเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่มของตัวเองเนื่องจากไม่เกี่ยวข้องกันโดยหลายคนก็ยอมรับว่ารู้สึกอึดอัดที่เห็นบางคนบางกลุ่มออกมาขัดขวางการช่วยเหลือชาวนาของรัฐบาลโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของเกษตรกร,กรชาวนาและการออกมาชุมนุมในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเรียกร้องเงินจากโครงการรับจำนำข้าวเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการเมือง ซึ่งต่อมานายสมชายเลิศดพงพากรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรีก็ได้เป็นตัวแทนออกมารับหนังสือแล้วก็รับปากว่าจะส่งต่อไปยังรัฐบาลเพื่อให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทกศเร่งจ่ายเงินค่าเข้าเปลือกของเกษตรกรชาวนาเนื่องจากทางทกศได้เก็บใบประทวนไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับเกษตรกรชาวนาหลังจากยื่นหนังสือซึ่งหลังจากนั้นเกษตรกรชาวนาก็ได้แยกย้ายกันกลับไปในเวลา12นาฬิกา ทั้งนี้ได้มีการกำหนดเวลาให้จังหวัดจัดการให้เสร็จภายใน2วันหากยังไม่มีความคืบหน้าในทางที่ดีก็จะออกมารวมตัวกันอีกครั้งและจะปิดสารกลางจังหวัดทันทีหากไม่ได้เงินขณะที่ที่จังหวัดนครพนมนายพักดีสยามพรมอินประธานสภาเกษตรจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยแกนนำเกษตรกรกลุ่มชาวนาได้รวมตัวกันที่บริเวณทางเข้าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นครพนมคำม่วนเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาที่ยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวผ่านจังหวัดไปยังรัฐบาลทั้งนี้หากยังไม่มีความคืบหน้าที่ดีก็จะมีการยกระดับโดยการปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวโดยให้เวลา7วันในการแก้ไขปัญหา